อ่ะทีนี้คุณฟังนะครับป หกทับสองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า คาบที่ เจ็ด นะครับอ่าทีนี้ มาดูนะครับ อ่าฉายหน้าจอแล้วนะครับ ยกเว้นเครื่องคุณดีเดน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะใครมองไม่เห็นก็ดูเครื่องกับ เพื่อนที่อยู่ข้างๆนะครับ ถ้ามองไม่เห็น อ่ะติดไหมครับ อ่ะไม่ติดอ่ะอีกรอบนะครับ แป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ อ่าใครที่ไม่ติดนะครับ ก็ดูกับเพื่อนข้างๆนะครับ อีกรอบนี้ นะครับ อ่า Control A ก่อน อ่ะไม่ต้องขยับเมาส์นะครับ อ่ะพร้อมครับ น่าจะได้แล้ว อ่ะทีนี้คุณฟังนะครับ เราจะใช้ Photoshop นะครับ รอบนี้ก็งานง่ายๆ ไม่มีอะไรเยอะหรอก ก็แค่ตัดรูปทั่วไปนะครับ แต่ทีนี้ เราก็จะทำในเรื่องของตัวข้อความเข้ามาแทรกนิดนึงนะครับ อย่างเช่น นะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษแบบนี้นะครับ เราจะใช้ในเรื่องของตัวที่เรียกว่ารูปร่าง นะครับ หน่วยวัดพวกนี้เรายังใช้เซนติเมตรนะครับ ถามว่าคุณใช้เซนติเมตรเนี่ยเพื่อในในความเร็วในการประมวลผลเฉยๆนะครับ พิกเซลก็ได้ แต่ค่ามันก็จะ ไม่เหมือนกัน เราจำค่ากระดาษ เอ สี่ ไว้ก่อนนะครับ ความ กว้างคุณจะตั้งอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ หน่วยวัดตรงนี้สำคัญนะครับ ให้เป็นเซนติเมตรนะครับ อาร์ จี บี แล้วก็ไว้ นะครับ แล้วก็กด create ไป ทีนี้ นะครับ มันก็จะเป็นกระดาษแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ครับ เวลาเราเขียนนะครับ เนี่ย ที่จะสอนรูปร่างคือตรงนี้นะครับ เนี่ย รูปร่างมันก็มีหลายแบบครับ ก็จะมีสี่เหลี่ยมแบบที่เป็นมุมฉาก แล้วก็มุมที่เป็นแบบโค้งๆวงกลม นะครับ หกเหลี่ยม ทีนี้ คุณดูนะครับ วิธีการใช้พวกนี้มันก็ไม่ยากหรอกครับ ทีนี้คุณจะให้คุณใช้ทำในเรื่องของปฏิทินเดือน ดูนะครับ ตั้งใจดู การทำปฏิทินเดือนเนี่ย มันก็จะมีค่าในเรื่องของการทำตารางก่อน การกำหนดค่าตารางคุณก็เลือกสี่เหลี่ยมนะครับ พอเลือกสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บ เนี่ย เราก็ลากแบบนี้ครับ พอเราได้เสร็จ เราจะกดปุ่ม enter นะครับ รอประมวลผล ทีนี้คุณดูนี่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นสีดำ เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนสีได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการสีดำเราเอาสีอื่นก็ได้นะครับ สีแดงหรือสีอะไรก็แล้วแต่ สี ขาว สีเทาๆนะครับ กดโอเคไป นะครับ นี่นี่ เห็นไหมครับ พอได้เสร็จนะครับ กด enter นะครับ ให้เส้นขอบ อันนี้มันหาย นี่ครับ เขาเรียกว่านะจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ เห็นไหม พอหายเสร็จมันจะตีกรอบแบบนี้ให้คุณ ทีนี้ ถ้าคุณอยากให้ ตารางเท่ากันให้คุณสังเกตตรงขอบพวกนี้นะครับ ที่เป็นไม้บรรทัดเห็นไหมเวลาเราตีเส้นครับ เราก็เลือกเส้นก่อนอ่ะ เส้นก็คลิกขวาเลือกเส้นนี้นะครับ และคุณลาก นี่ ลากแบบนี้ครับ ถ้าอยากให้ตรงให้กดชิปนะครับ เหมือนกับที่เราใช้โปรแกรม Paint สมัยตอนเรียนป สาม จำได้ไหม อ่ะ นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสีเดียวกันคุณสังเกตคุณเห็นได้ไหมเมื่อกี้มันสีอะไร เมื่อกี้คุณเลือกเส้นสีอะไรครับ ถามจริงๆเลย สีเทาครับ เพราะถ้าเกิดสีเทา มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือมันจะกลมกลืนกับเส้น เห็นไหมครับ ถ้าคุณปิดตาไอ้ตัวเส้นใหญ่นี้ออก เห็นไหม มันจะมองไม่เห็นครับ ถ้าเราต้องการแก้ตรงไหนให้คุณปิดรูปตาตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะแก้ตรงไหน ถ้าสมมติว่าเราจะแก้ตรงนี้ครับ เส้นสีเทาเนี่ย เห็นไหม นี่ครับ เรากด move ก่อน ถ้าเรากดเส้นพวกนี้ไม่ได้ครับ นี่ มันเส้นเล็ก มันคลิกเราคลิกไม่โดนนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับทำไง ถามจริงครับ คลิกขวาลบทิ้งไปเลย สร้างใหม่ครับ สบายใจดีนะครับ ใช่ไหม อ่ะ เราเปลี่ยนเส้นก่อนครับ นี่ เราเลือกเส้นละ ทีนี้ก็เอาเส้นสีแดงปึ๊บ ตรงนี้เส้นของเราเป็นสีแดงแล้วนะครับ เราลาก กดชิปใช่ไหมที่ครูบอก ถูกต้องไหมครับ ปึ๊บ เนี่ย แล้ว enter ครับ เราเห็นเส้นอะไร สีแดง เปิดตาขึ้นมาครับ อ้าว อันนี้เป็นสีอะไร เปลี่ยนครับ เรากดที่ตรงเนี้ย แล้วก็เปลี่ยนที่ full นี่ครับ เอาสีอะไร สีเทา เห็นไหม นะครับ ภาพอาจจะกระตุกหน่อยเพราะว่าครูฉายหลายหน้าจอนะครับ ทีนี้ นี่ เห็นไหมครับ เวลาขยายเส้นก็กด Ctrl T นะครับ กดที่ตรงนี้ก่อน Ctrl T นะครับ แล้วก็ดึงออกมา ให้ชนขอบนี้พอดี เห็นไหมครับ ต่อมาครับ เส้นเหมือนดะเหมือนเดิมนะครับ กดอะไร กดลาก ชิปนะครับ เวลาทำงานนะครับ อาทิตย์ชนอาทิตย์นะครับ กูเราจะสังเกตตรงนี้นะครับ เวลาเราทำให้ดูปฏิทินที่อยู่ฝั่งด้านด้านขวานะครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหม เจ็ดกับเดือนที่อยู่ข้างบนนะครับ พูดง่ายคือเราลากเส้น นะครับ นะครับคุณบอส ฝั่งนู้นครับ ด้านหน้า อ่ะ enter นะครับ แล้วก็ลากไปอย่างนี้ครับ อ่ะ ลากงี้นะครับ กี่เส้นละ สามนะครับ บางครั้งอาจจะมองไม่เห็นเพราะอะไรครับ มันช้านะครับ เครื่องครูตอนนี้ อ่า ดูนะครับ แล้ว enter ไปครับ กี่ช่องแล้ว ข้างบนนี่เราเขียนเดือนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ อย่าไปซีเรียสนะครับ ถ้าเหลืออันสุดท้ายเราก็เขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับ จองผลงานตัวเองนะครับ แล้ว enter ครับ แนวตั้งก็เหมือนกัน แบบนี้นะครับ เห็นไหม เวลาเขาทำ layer ค่อยๆทำไปทีนึง เราหัดทำ layer นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูป อ่า เรื่องความสวยนี่ไม่สำคัญเท่ากับความถูกต้องนะครับ เอาความถูกต้องไว้ก่อน ถึงไหนละ ช่องนี้ใช่ไหมอ่ะ ดูนะครับ แล้ว enter นะครับ คุณดูได้กี่ช่องละ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ทำไงครับ ย้ายได้ไหม ได้นะครับ ทีนี้อ่ะดูต่อ กี่ช่องแล้วหนึ่งสองสามสี่อ่ะห้าหกใช่ไหม เส้นอาจจะไม่ตรงละ เราค่อยมาเก็บแต่งทีหลังเอานะครับ ทีนี้เรามาดูการพิมพ์ข้อความครับ ดูนะ การพิมพ์ข้อความเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะช้านะครับ เครื่องเครื่องครูขึ้นมาละ อ่ะ คุณดูนี่ครับ ถ้าเราจะต้องการขยับเส้นไหน คุณลองปิดตาดูนะครับ ปิดตาเปิดตาไอตัวที่อยู่ฝั่ง layer ฝั่งนี้นะครับ เราจะเห็นเส้นที่มันหายไปแล้วก็เกิดขึ้นใหม่นะครับ ทีนี้การพิมพ์ข้อความเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เลือกตัว T นะครับ อันแรก ถ้าสมมติว่าคุณพิมพ์ตรงเนี้ยวันจันทร์ก็คลิกที่ไปช่องแรก คุณเขียนวันจันทร์ ตัวหนังสือเปลี่ยนนะครับ ถ้ามันมองไม่เห็นคุณก็เปลี่ยนให้สีมันเข้มๆหน่อยนะครับ เวลาเปลี่ยนก็ลากครอบก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ สีแดงไปเลย แบบนี้ปึ๊บ เวลาเขียนวันจันทร์คุณเคาะใครไปเลยครับ แล้ววันอะไรต่อ อังคารทำ layer เดียวก็ได้ครับ ถ้าคุณทำช่องถูกละ พุธนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดือนเดียว พอขึ้นบรรทัดใหม่ก็กด enter ลงมา enter ลงมาขยับให้ตรงนะครับ หรือคุณจะทำเป็นสอง layer ที่สองอีกแถวหนึ่งเลยก็ได้ layer ที่สาม layer ที่สี่ layer ที่ห้าแล้วก็ layer ที่หกนะครับ ถ้ามันแถวไม่ตรง ถ้าเป็น layer มันจะแต่งง่ายอีกแบบหนึ่งพอเข้าใจไหมครับ อ่ะ วิษณุเลิกถ่ายภาพแล้ว